นี่คือต้นบักพร้าวเด้อครับนะ ต้นบักพร้าว คือ ห้อยด้วยปลาทู ทั้งแนวปิ้งปลา นะครับ บักพร้าวต้นนี้ก็ให้ประโยชน์มากมาย เติบโตมาหลายปีแล้วครับใหญ่มาหลายปีแล้วตอนนี้กำลังติดลูกครับ เดี๋ยวไปติดตามเบิ่งกันเลยครับว่า ประโยชน์จากน้ำบักพร้าวมันสิคือข่าวเขาว่าบ่ ไปติดตามเบิ่งกันเลยครับผม ครับฮู้บ่เจ้าฮู้บ่เวทให้สง สิพาไปตามเบิ่งน้ำบักพร้าวครับพร้าวน้ำหอมปลูกเองกินเองครับ เดี๋ยวไปต่อยกันเลยครับ
เบิ่งค่ะ
เอาเบิ่งเด้อครับเดี๋ยวติดต่อยพร้าวน้ำหอมไป เบิ่งน้ำมัน ได้มาแล้ว ได้มาแล้วครับ ของดีมีประโยชน์ ตามที่เป็นข่าวบ่เขาไปตามกันเลยครับ ครับได้มาแล้วครับบักพร้าวน้ำหอม เดี๋ยวท่านผู้ชมไปเบิ่งเลยครับว่ามันสิน่ากินขนาดใดเฉพาะน้ำมันก็เป็นข่าวแล้วเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ เวลาพาก็ระวังมือครับ โอ้ นี่ได้แล้ว โจ๊ะ อีกหน่วยหนึ่ง นี่การพายัง เอานิ้วหัวแม่มือไว้ครับ ดื่มน้ำมะพร้าวรสเด็ดครับ มะพร้าวอันบริสุทธิ์ครับที่ตามที่เป็นข่าวนะครับ สำหรับน้ำมะพร้าวนี่ ประโยชน์มีคุณค่ามหาศาลครับ สำหรับผู้ชายเฮาก็ เชื่อตามที่เป็นข่าวเนาะข่าวที่ออกป่าโตคืนหนึ่งนี่ 3-4 ครั้งสงสัยที่ลุกไปเหี่ยวนะครับเนาะ
เมียขอยาพู้นแหล้ว เมียขอยาพู้นแหล้ว
มันบ่แม่นเมียขอยาครับผมคิดว่าคือสิลุกไปเยี่ยวนะครับเนาะ
บ่แม่น
อันนั้นก็คือ คุณค่า ทางสารอาหารของบักพร้าวน้ำหอมเนาะครับคือบักพร้าวน้ำบักพร้าวนะ มีคุณค่า ให้ท่านออกกำลังกายครับหลังจากออกกำลังกายเสร็จท่านมาดื่มน้ำบักพร้าวครับผม มันใส่ความชุ่มฉ่ำแล้วก็มีพละกำลังขึ้นมาทันทีเลยครับเดี๋ยวผมจะดื่มตัวอย่างให้เบิ่งครับ มีประโยชน์เนี่ย ที่สุดนี่ก็คือ ต่อยลงจากต้นปุ๊บนะครับมาพาแล้วก็กินสดๆแบบฮู้บ่เจ้าเจ้าฮู้บ่เวทไทยสงฆ์ครับ เพราะว่าน้ำมะพร้าวที่ไปซ่อมแซมส่วนสึกหรอหรือว่าอีหยัง บำรุงร่างกายให้สดชื่นขึ้นมาทันทีเลยครับขนาดนี้กำลังพอดีเลยครับนี่น้ำมะพร้าวอ่อนนะครับ ครับอันนี้ก็สิใส่เนื้อมะพร้าวเข้าไปเนาะเป็นเนื้อมะพร้าว น้ำหอมครับ ที่ พากินน้ำแล้วนะครับใส่เนื้อเข้าไปเลยเพราะว่าคุณค่าประโยชน์ โดยเฉพาะเนื้อมะพร้าวนั่นก็มี มากมายครับ นอกจากน้ำที่มีประโยชน์แล้วเนื้อมะพร้าวนี่ก็ ประกอบไปด้วย วิตามินต่างๆครับ ที่ให้ประโยชน์กับร่างกายครับ มากมายนะครับ นี่ ชิมกันจากชิ้นหนึ่งครับ โดยเอาเนื้อ มะพร้าวแช่เข้าไปครับ ตามข่าวว่านกเขาขันแล้วก็ สามารถปฏิบัติ ภารกิจคือละ 3-4 ครั้งจนเป็นข่าวนะครับเนาะอันนี้คือมะพร้าว น้ำมะพร้าวครับตอนนี้เราใส่เนื้อเข้าไป เนื้อมะพร้าวน้ำหอมเข้าไปครับ ทุกอย่างก็ พร้อมดื่มครับในลักษณะนี้ครับ นี่คือน้ำมะพร้าวน้ำหอมใส่เนื้อพร้อมครับ รสชาติ เฮ็ดให้สดชื่นครับประกอบด้วยคอลลาเจน เฮ็ดให้ผิวหนังเต่งตึงนะครับโดยเฉพาะสุภาพสตรีเด้อ โดยเฉพาะแม่หญิง เดี๋ยวชิมก่อนครับ นี่คือน้ำมะพร้าวอ่อนครับ ที่ เป็นข่าวอยู่ 2-3 มื้อที่แล้วครับ ท่านผู้ชมก็ หามาดื่มมากินได้ครับผม ก็ฝากคลิปนี้ไว้ ให้ท่านผู้ชมได้ติดตามนะครับเนาะในสิ่งที่เป็นประโยชน์ กับท่านนะครับ โดยเฉพาะข้อห้าม ให้ท่านผู้ชม ปฏิบัตินะครับหมอสั่งมาแล้วนะครับโดยเฉพาะพวกเป็นโรคไตห้ามโดยเด็ดขาดครับผม น้ำมะพร้าวเนาะ ข้อที่เป็นประโยชน์กับท่านผู้ชม บ่น้อยก็หลายครับ สำหรับมื้อนี้ก็ ฝากท่านผู้ชมไว้ส่ำนี้ก็หามากินกันเลยครับ ครับฮู้บ่เจ้าเจ้าฮู้บ่เวทไทยสงฆ์สวัสดีครับผมพ้อกันกับคลิปหน้าใหม่ครับ ครับได้มาเรียบร้อยครับสำหรับ น้ำมะพร้าวน้ำหอมนะครับเนาะ สำหรับน้ำมะพร้าวที่เป็นข่าวใน 2-3 มื้อที่แล้วครับ ท่านก็ลองหาชิมเบิ่งครับว่า มันจะเป็นแบบที่ในข่าวบ่นะครับนะ อันนี้คือน้ำมะพร้าวน้ำหอมผสม กับเนื้อมะพร้าวครับ เอาสอยลงมาแล้วกินสดๆกันเลยครับ เพื่อประโยชน์ที่บ่ต้องได้สูญเสียไปครับ นี่คือข้อดี ที่มีมะพร้าวกินเองเนาะปลูกเองกินเองครับผม สุดยอดครับสุดยอด ฝากท่านผู้ชมไว้ครับผม ว่า มะพร้าวน้ำหอมเนี่ยหรือว่าน้ำมะพร้าวเนี่ยได้ประโยชน์ ในเรื่องพลังทางเพศอีหลีบ่ให้ท่านผู้ชมไปหามาดื่มมากินครับลูกหนึ่งก็ประมาณ30 บาท35 บาทครับตามท้องตลาดเนาะ สำหรับ คลิปนี้ก็ฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ครับผม เดี๋ยวพ้อกันใหม่ครับ จากฮู้บ่เจ้าเจ้าฮู้บ่เวียดไทยสงฆ์ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ